ปีมาทั้งปีจะเที่ยวธรรมดาได้ยังไง วันนี้เราจะพาทุกคนไปขี่ม้าท่ามกลางบรรยากาศสุดฟินที่ซันฟาร์มสุพรรณบุรี ต่อด้วยไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลยก์วัดเก่าแก่ที่สุดในสุพรรณเพื่อเสริมสิริมงคลรับต้นปี และไปบุกเรือนขุนช้างตำนานดังที่ต้องมาเห็นกับตา ทริปนี้ครบทั้งมัน ทั้งมู ไปดูกันเลย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
จริงๆ ปีใหม่แบบนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาเริ่มต้นสิ่งดีๆ วันนี้พี่ก็พามาจังหวัดสุพรรณเหมือนเดิม มาที่วัดป่าเลไลย
ถูกต้องเลยตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่ค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรี เพราะฉะนั้นนะคะมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปสักการะองค์หลวงพ่อโตด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาที่วัดป่าเลไลแล้วก็มาจุดธูปจุดเทียนนมัสการองค์หลวงพ่อโตเนี่ยเขาก็จะมีเป็น ศาลาที่อยู่ด้านหน้าพระวิหารเนาะสามารถมาจุดธูปจุดเทียนตรงนี้ได้ เพราะว่าทางด้านในเนี่ย ทางวัดไม่อนุญาตให้จุดธูปจุดเทียนนะครับเดี๋ยวเราสักการะหลวงพ่อโตกันครับ
ซึ่งองค์หลวงพ่อโตที่นี่สูงมากๆ ประมาณ 23 เมตรเศษเลย
23นี่สูงมากนะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันไปขอพรกัน เพราะว่าหลาย ๆ คนนะคะ จะมาขอพรที่นี่เยอะมากโดยเฉพาะชาวจังหวัดสุพรรณเพราะว่าเป็นวัดเก่าคู่บ้านคู่เมือง
โอ้เห็นพี่เมย์บอกว่าวัดมีแบบพันกว่าปีอ่ะ
1,200 กว่าปีเลย
โอ้นานมาก 1,200 กว่าปีนี่ไอไม่ชัดแล้ว
อาจจะเป็น
อะไรอยู่วะตอน
บางระจันหนวดเขี้ยว
แต่ว่าวัดอ่ะไม่ได้ดูแบบเก่าหรืออะไรอย่างนั้นเลยนะ มีการบูรณะอยู่ตลอดเวลาเนาะ
น่าจะบูรณะตลอด
แต่ว่าในตัววิหารเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าแบบอุ้ยมีความแบบดูเก่าแก่อะใช่ไหมเดี๋ยวเรา
โครงสร้างวิหารเราก็ดูเลยเหมือนกับคุมพระไว้เลยนะ เพราะว่าสูงมากๆ
ใช่ไหม
เมื่อกี้แอบเห็นข้างหน้าคือแบบหลวงพ่อโตโตจริง
ใช่ค่ะ และคนจะมานิยมขอพรเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จ หน้าที่การงานการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาเชื่อกันว่าถ้าใครอ่ะที่มาขอพรแล้วสำเร็จอ่ะเขาจะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความกตัญญูกตเวที
ๆหมายถึงว่าถ้าเกิดยิ่งกตัญญูยิ่งดีอย่างเงี้ย
ยิ่งส่งผลดีกับการที่ขอพรและให้สำเร็จนั่นเอง
เข้าใจค่ะ
นะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันไปขอพรกันค่ะ
ได้เลย ก็เหมือนเท่าที่แพรสังเกตอะเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ วิหารสมัยก่อนส่วนใหญ่อะเขาจะ อัญเชิญพระเข้ามาก่อน
แล้วค่อยทำ
ถูกไหม แล้วค่อยใช่แล้วค่อยทำวิหารครอบตัวองค์พระค่ะ
ที่เป็นพระที่ท่านแบบเทศนาสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ย
วัดอ่ะปัง ป่าอะไรไง
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าไม่รู้ว่าลิงมา
ก็จะมีลิงอยู่ข้าง
ถ้าเราเห็นนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าเวลาเรา เขาเรียกเช่าพระพุทธรูปมาบูชาค่ะ ก็จะเป็นพระปางลายๆแบบนี้ แล้วก็จะมีรูปลิงช้างสิงสาราสัตว์
ใช่จะมีช้างกระลิงอยู่
ใช่
เป็นพระปางประจำวันเกิดอยู่
ใช่เป็นพระปางประจำวันเกิด
เฮ้ยอันนี้อะไรครับพี่พั
อันนี้
ถวายพระ
ที่ร่วมทำบุญไปด้วยแล้วอธิษฐานกันค่ะ แล้วก็สวดบทนี้ นะคะ บูชาหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลค่ะ ให้เป็นสิริมงคลต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะ ด้วยกันนะคะสาธุ
เขาจะให้เราถวายผ้าเพื่อแบบห่ม
หลวงพ่อโต ผ้ากางผ้าไปค่ะ
กางผ้าค่ะ แต่กล้องก็จับ
ต้องจับทุกคน
เราทำบุญร่วมกัน
นี่นะฮะแล้วก็ใครที่ร่วมบุญถวายผ้าห่มหลวงพ่อโตเนี่ยก็จะได้เป็นพระของขวัญ นี่เป็นพระหลวงพ่อโต เป็นพระของวัดป่าเลไลนะครับนี่ก็ เก็บเป็นที่ระลึกกลับไปได้ได้เป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ของเรานะครับ
แล้วอานิสงส์ของการห่ม ผ้าพระคืออะไรบ้าง
จริงๆอานิสงส์ของการห่มผ้าพระค่ะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการที่ ถ้าเกิดว่าทำอะไรก็ให้ราบรื่นประสบความสำเร็จในทางที่ดี หรือถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่มีความเชื่อแบบ อาจจะแบบว่ามีดวงจิตหรือพลังงานไม่ดีตามอยู่ เราก็สามารถอุทิศนะคะ ในการห่มผ้าพระเนี้ยทำให้เขาอะค่ะเป็นบุญกุศลให้เปลี่ยนภพภูมิไปในทิศทางที่ดีก็ได้ หรือแม้กระทั่งสุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านเราก็สามารถอธิษฐานให้ได้เช่นกันนะคะใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าการที่เราได้มาสักการะองค์หลวงพ่อโตที่วัดป่าเลไล ก็เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จหน้าที่การงานก็ได้
ใหญ่โตอะไรเกี่ยวไหม
ใช่ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต แล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เตือนนะคะว่ามันไม่ได้มีอะไรได้มาฟรีๆไม่ใช่แค่มาห่มผ้าพระอะไรอย่างเดียวก็ได้
ใช่
การทำกุศลที่ดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการกตัญญูกตเวที เป็นสิ่งที่จะช่วยค้ำจุนโลกไม่พอค้ำจุนชีวิตของเราให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนี่ไงต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่ Sabai Way เลย
ถูกต้องสบายเลย
ใช่
เราถึงบอกแล้วต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ในรายการ
ใช่อ่ะจะบอกว่าที่วัดนี้ก็คือนอกจากจะมีหลวงพ่อโตแล้ว เราก็ยังมีเป็นแบบเหมือนเรือนของขุนช้าง เพราะว่าขุนช้างขุนแผนนะดังที่สุพรรณมาก
เป็นตำนานเรื่องจริงหรือเรื่องเล่า
ขุนช้างขุนแผนนี่มีอยู่จริงใช่ไหม
ๆ เป็นวรรณคดีไหม
เป็นวรรณคดี
เป็นวรรณคดีใช่
ที่เขาเล่าขานกันมา
วรรณคดีที่เกิดขึ้นที่นี่อะไรเงี้ยอ๋อเข้าใจ
โด่งดังในจังหวัดสุพรรณเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ใช่แค่วรรณคดีอย่างเดียว แม้กระทั่งเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวกับขุนแผนอย่างเช่นสาริกาลิ้นทองอะไรอย่างเงี้ย ก็มีตำนานเกิดขึ้นที่นี่ด้วย
ขุนแผนสุพรรณดังมากนะ
นี่โดนขุนแผนเล่นงานหรือเปล่าเนี่ยแพร
เฮ้ยรุ่นนี้ไม่ต้องใช้แล้วขุนแผน
ใช่อะไร
เอาจริงๆเป็นครั้งแรกของแพรเหมือนกันที่แบบมาที่วัดนี้ก็อยากจะเดินดูทั่ว
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน
แต่ก่อนอื่นต้องให้ฝนตกก่อน
แล้วเดี๋ยวไปกันค่ะ
เลยคือวัดเขาก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
ๆจริง
งั้นแปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาที่วัดป่าเลไลเนี่ยนอกจากเราจะได้สักการะหลวงพ่อโตแล้วเนี่ยเราก็มาตามดูบ้านของขุนช้างได้ด้วยอยู่ที่เดียวกัน
นี่ไงเรือนไทยเห็นไหมใหญ่มาก
นี่เหรอใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
กุฏิพระหรือเปล่า
เรือนไทย
ใช่
ใช่เหรอ
หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ตอนนี้เราขึ้นมาบน เรือนขุนช้างเนาะ
เฮ้ยคือความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนมาถ่ายละครพีเรียด
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ห่าง
จ้ะ
สวัสดีครับ
เรือนขุนช้างภายในจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้โบราณสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของผู้คนในสมัยนั้น เรือนทั้งสองฝั่งถูกกั้นเป็นห้องหลายห้องบ่งบอกถึงความมั่งคั่งและความร่ำรวยของขุนช้างปัจจุบันให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสบรรยากาศจากวรรณคดีไทยอย่างใกล้ชิดค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรงที่เป็นประติมากรรมฝาผนังค่ะด้านข้างนี้ยาวเลย ยาวมากๆเลยยาวจะเห็นทีมงานของเราเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประติมากรรมที่เกี่ยวกับขุนช้างขุนแผนค่ะแต่ว่าแผนไม่แม่นเรื่องขุนช้างขุนแผนต้องให้พี่เมย์เป็นคนแนะนำว่า
ใช่ ค่ะ จริงๆที่คน
เรื่องราวคืออะไร
เคยดูไม่ว่าจะละครหรือหนังสืออ่าน เราจะจำตัวละครเด่นๆ ก็คือขุนช้างขุนแผนแล้วก็นางวันทองสองใจ ขุนช้างก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้เอาไม่ใช่
ไม่ ฉันต้องเป็นขุนแผนเท่านั้นถ้าเลือกได้
แผนจะบอกว่าหน้าตาดีใช่ปะ
หน้าตาดีหล่อรูปร่างดี ส่วนขุนช้างก็จะเป็นลักษณะหัวล้านตรงกลางอ้วนท้วน
อ๋อโอเค
เป็นคนขี้เหร่แต่ว่าร่ำรวย
โอ้ยงั้นเปลี่ยนใจแล้วกลับมาเป็นขุนช้างดีกว่า
ก็คือมันเป็นเรื่องราวที่ว่าเขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
คร่าวๆนะคะแล้วทีเนี้ยก็คือขุนช้างก็รักนางวันทองแม่พิมพ์คนเนี้ยมาก ๆเลย แล้วก็พอโตขึ้นนะคะ ก็คือยังไงก็มั่นหมายว่ายังไงก็ต้องแต่งกับคนนี้ไม่อยากแต่งกับคนอื่น แต่ว่าทีเนี้ยค่ะแม่พิมพ์ก็ไม่รักเพราะด้วยอาจจะด้วยรูปร่างหรือว่าอะไรก็ตามเพราะอะไรคะเราต้องเลือกเทสที่หน้าตา
อ๋อ
ก็เลยอาจจะต้องยอมกัดก้อนเกลือกินกับขุนแผนนี่
อ๋อคือขุนแผนนะอาจจะไม่ได้ร่ำรวยด้วยสินทรัพย์แต่ว่าหน้าตาหล่อเหลาอย่างนี้
มีวิชา
อ๋อมีวิชา
อาคม มีวิชาอาคม
มีวิชาอาคมด้วย
ขุนแผนมีม้านิลมังกรไง
นั่นมันพระอภัยมณี
อันนั้นเออแล้วพระ
ดาบฟ้าฟื้นกับม้าสีหมอก
ตายละนี่คือดูจากวง
เรื่องเล่าไหมคะ
เรื่องจริง
ดูจากวงปะเนี่ย
ก็คือขุนแผนนะคะ ด้วยความที่บ้านอาจจะไม่ได้มีฐานะร่ำรวยเหมือนขุนช้างก็ถูกให้ส่งไปบวชเรียนตั้งแต่เด็กสุดท้ายแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือความเนี้ยก็เป็นความถึงเบื้องบนพระมหากษัตริย์ในเนื้อเรื่อง ถูกตัดสินนางวันทองถูกตัดสินว่าในเมื่อเนี่ยมันตัดสินไม่ได้เงี้ยผู้หญิงนั่นแหละที่ผิดสองใจไม่ยอมตัดสินสักทีว่าตกลงจะรักใครจะอยู่กับใครกันแน่ไงประหารชีวิต
โอ้เหรอ
ใช่ใช่ค่ะนี่ไงขุนช้างเหมือนตั้มปะเหมือนเห็นไหมไปไหนแล้ว ขุนช้างถึงแม้ว่ารูปร่างหน้าตาอัปรักษ์นะคะ แต่ว่าเขามีลักษณะนิสัยพิเศษก็คือ นอกจากนิสัยรวยแล้วรักเดียวใจเดียว
เฮ้ยงั้นเป็นขุนช้างละ
ขุนช้างรักเดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียว แต่ขุนแผนนะก็อาจจะเป็นด้วยเพราะรูปร่างหน้าตาดี มันเลยกลายเป็นว่าทำให้แบบ
มีแต่คนเข้าหา
สวๆหลงเสน่ห์อะไร
เฮ้ยงั้นเป็นขุนแผนดีกว่า
โอ้
คือเมื่อกี้ที่อ่านมาซีนย้อนกลับไปประมาณสัก 4-5 ภาพที่แล้วอะคือนางวันทองเนี่ยก่อนหน้านี้ชื่อนางพิมพ์เนาะนางพิมพ์เนี่ยโดนเหมือนแบบเรียกว่าโดนผู้ใหญ่ละกันแบบบังคับให้แต่งงานกับขุนช้างเพราะว่าก็อย่างที่เรารู้ตามเรื่องเล่าในวรรณคดีเนาะว่าขุนช้างเนี่ยมีความร่ำรวยก็อาจจะเป็นที่หมายของบรรดาแม่ๆทั้งหลายก็เลยมีความอยากจะให้นางวันทองเนี่ยแต่งงานกับขุนช้างสุดท้ายก็เรียกว่าโดนบังคับจนวันหนึ่งเนี่ยก็ถ้าภาพย้อนกลับไปก่อนอันเนี้ยก็จะเจอว่าขุนแผนเนี่ยบุกเข้าไปแล้วก็ไปเจอขุนช้างอยู่กับนางวันทองเนาะก็เลยพาหนีนี่รูปนี้คือรูปที่พาหนีภาพนี้ชื่อภาพว่าขุนแผนพาวันทองหนีนี่อะไรตกใจไปเปล่าๆนิจจาเจ้าช่างไม่เชื่อน้ำใจผัว
ประเด็นคือคนนี้เขาอินกับการอ่านมาก
เขาอินมากอ่ะเราจะเล่าจนจบไหม
เขาอินมาก เออ
อย่างที่บอกว่านอกจากมาทำบุญนะคะของวัดเก่าแก่ที่จังหวัดสุพรรณวัดป่าเลไลแล้วนะคะแล้วก็มาดูจิตรกรรมฝาผนัง
อืม ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าวรรณกรรมชื่อดังนะคะขุนช้างขุนแผนแล้วเราก็ไม่ได้แกะแผดเชื่อมโยงเพราะว่าปีนี้มันปีม้า
ใช่ ถูกต้องอุ้ยเรามาสอดคล้องกันหมดเลย
เราก็ต้อง ใช่ทำกันบ้านเนี่ยคะไม่ได้มาแบบเล่นๆเราก็เลยต้องพาทุกคนนะคะไปลุยสนามม้านิดนึง
เออเออเออ อ่า
ไม่ใช่แข่งม้า
ใช่แล้วคือเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราอ่ะอยากให้ดวงดีขึ้นที่แบบว่าข้ามน้ำข้ามทะเลก็จะดี่
ใช
ขึ้นดังนั้นเนี่ยเราจะขี่ม้า
การที่พาตัวเองไปสัมผัสธรรมชาติ สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์มงคลที่มีชีวิตจริงๆ
เข้าใจ
อย่างเช่นม้าในปีม้าเนี้ยนะคะ ก็คือสีหมอกด้วยไม่รู้จะมีสีหมอกหรือเปล่านะ
สีหมอก
เรื่องจริงเดี๋ยวต้องไปดูกันนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าที่ฟาร์มมีอะไรบ้างค่ะและที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกนะคะ
เออ
ต้อนรับต้นปีม้าแบบนี้
อืม
ความเป็นมงคลของปีม้าค่ะ นอกจากพาไปรับพลังงานในเรื่องของความเชื่อ
อือหือ
ในเรื่องของฮวงจุ้ย ในเรื่องของพลังงานมงคลเกี่ยวกับสัตว์มงคลอย่างม้าแล้ว
อืม
เราก็จะพาไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของการ control ม้า จะได้ control ชีวิตตัวเอง เปรียบเสมือน control ม้า
โอเค
ผ่านข้ามปีกันไปได้เลย
อ่ะได้ ได้งั้นเดี๋ยวเราไปขี่ม้ากันเถอะปะ
ได้ค่ะ ไปเลยค่ะฮี่กอกและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สุดท้ายนะคะ ที่หลังจากที่เราผจญภัยกันมาทั้งวัน
อืม
เอาเรื่องนะวันนี้
เป็นไง เหนื่อยไหม
โอ้โหสุดอยู่
เอาเรื่องนะวันนี้เอาเรื่อง
อันนี้ก็จะบอกว่าไม่เหนื่อยก็ไม่ได้ แต่ว่ามันอาจจะแบบว่าใจฟูแล้วก็ happy กับการต้อนรับปีใหม่เลยก็ว่าได้
ใช่เป็นกิจกรรมที่แบบว่าตื่นเต้นมากตอนนี้รอคอยรอคอย
ใช่ใช่ คือเดี๋ยว ซึ่งคุณผู้ดูอาจจะงงนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ซันฟาร์มนะครับเป็นเรียกว่าเป็นฟาร์มขี่ม้าที่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่
เนาะ
ค่ะหลายๆคนก็บอกว่าคือถ้าจะขี่ม้าทั้งทีเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบขี่ม้าธรรมดา
ทำไม
มันต้องเอาบรรยากาศ feeling ต้องดี
ไม่แล้วคือที่นี่มันต่างจากขี่ม้าในกรุงเทพยังไงพี่เมย์
จริงๆ ถ้าขี่ม้าที่เนี่ยค่ะ คือมันไม่ใช่ขี่อยู่ในคอกไง มันคือการที่เราขี่ลัดเลาะเห็นธรรมชาติ
อืม
เป็นการรับพลังงานที่ดีด้วย และที่สำคัญก็คือว่ามันเป็น mood ใหม่ๆ ที่หลายๆ คนอาจจะไม่ได้มีโอกาสเพราะว่าบางทีเราขี่ในคอกมันก็จะเป็นคอกสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ปะ
อืม ใช่ใช่เพราะในกรุงเทพไม่ค่อยมีพื้นที่ไง
ใช่ ที่พี่เคยพาไปขี่มันก็จะเป็นคอกแบบนี้แต่อันเนี้ยค่ะ
อืม
น้องเห็นนู่นไหมคะ สุดตีนเขานั่นนะคะ
อ่านี่นี่นี่ด้าน
อืม
ก็อาจจะเป็นสุดสุดสุดของเราเหมือนกัน
หลังแพร
อืมมี
ก่อนไปขี่ม้านะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเราต้องเจอผู้เชี่ยวชาญที่ดีสอน basic เบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่เคยขี่ก็สามารถมาได้ที่ซันฟาร์มพี่ฮัทบอกว่าสามารถเริ่มเรียนรู้ได้ และ และที่สำคัญก็คืออุปกรณ์ก็จริงๆแล้วก็คือแต่งตัวทะมัดทะแมงใส่ผ้าใบเนาะถ้าใครมีบูทขี่ม้าอยู่แล้วก็มาได้ค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ ใช
กับอีก่การหนึ่งก่อนที่เราจะไปแบบผจญแดดแบบนี้
อืม
เราก็ต้องเตรียมตัว
ถูกต้องค่ะ
ต้องมีบ้าง
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรเรามาอยู่แล้ว
ต้องมีบ้างไหนอันนี้มันยังไงซิน้องแพร
อันนี้เหรอคะอันนี้เป็นครีมกันแดดค่ะนี่อลิเซ่เป็นกันแดด matte
ใช่ ทาได้เลยอากาศแบบนี้นะคะ
ถูกต้อง
ยังไง
คือจริงๆพวกเราอะทาครีมกันแดดกันมาแล้วแหละเราทาครีมกันแดดกันมาแล้วแต่ว่าพอแบบแดดมันแรงมากๆเนาะแล้วเราผ่านกิจกรรมมาหลากหลายมากๆเลยแล้วก็ต้องเติมกันแดดกันหน่อยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ระหว่างวันเราก็เติมได้
ใช่นี่เติมหน้าผากก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวแบบหน้าผากดำ
ใช่ค่ะ ใช่ ตอนนี้คืออย่างที่บอกว่าเราจะใช้ระยะเวลาขี่เทรลนี่ไม่ใช่แค่5นาที10นาทีนะคะ
ใช่ไหม
แล้วต้องขี่นานแค่ไหน
ต่ำๆ 1ชั่วโมงนะคะ
จริงเหรอ 1 ชั่วโมงเลยเหรอ
เพราะฉะนั้น การอยู่กับแดด1ชั่วโมงเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองนิดนึงแต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราจะลืมเรื่องความร้อนไปเลยเพราะว่าบรรยากาศรอบๆข้างทาง ของที่ซันฟาร์มสวยมาก
ใช่สวยมากสวยมากจริงๆเลยนะคือตอ่นนี้มองไปก็มีแต่แบบเป็นทุ่งหญ้าเป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ฮาร์ดค่ะเป็นเจ้าของซันฟาร์มนั่นเอง
ใช ใช่
สวัสดีครับ
ค่ะพี่ฮาร์ทจะต้องเป็นคนสอนพวกเรา basic เบื้องต้นสำหรับพวกเราที่อาจจะไม่ได้เป็นมืออาชีพในด้านการขี่ม้าแต่ว่าใจรักค่ะพี่ฮาร์ทอยากขี่
ถูกต้องค่ะ
trail มากๆอยากพาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าปกติเคยพาแค่ขี่ในคอก
ได้ ได้เลยครับ
คำถามแรกเลยครับพี่ฮัท
ครับผม
เขาดุไหมครับ
ไม่ว่าเราจะฝึกไว้เชื่องขนาดไหนก็ตามเราก็ยังไม่ควรจะไว้ใจเขามากขนาดนั้น
เข้าใจค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นการ
อ่ะ
เพราะว่า
สลับที่กัน
<laughs> เขาเป็นสัตว์ใหญ่เขาเล่นเราเบาๆอ่ะก็คือแรงสำหรับเรา
อ่า
เข้าใจครับ
ใช่ครับ
เข้าใจค่ะ
แต่ถามว่าทุกตัวนี่ถูกฝึกมาอย่างดีไหมดีมากครับก็คือเรียบร้อยมากๆแล้ว
อ๋อโอเค
อืม
น้องชื่ออะไรคะตัวนี้
ตัวนี้น้องสบายครับ
น้องสบายอุ้ย
เขาชื่อรายการเลย
นี่มันชื่อช่องเรา
จริงๆอันนี้เราเตรียมกับพี่ฮัทไว้
ว่า
ว่าให้บอกว่าชื่อน้องสบาย
น้องสบายเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
<laughs> ล้อเล่นนะครับทุกคน
ผู้หญิงครับผม
ผู้หญิงชื่อน้องสบาย
ใช่จะเป็นม้าสีหมอกตัวหนึ่งของเรา
มาสีหมอก
สวยมาก
ครับเราอยู่เมืองสุพรรณไง
อ๋อ
เราก็เลย
เออไอมาสีหมอก
ต้องมีไว้สักหนึ่งตัวครับสีหมอก
จะบอกว่ามาที่เนี่ยถ้าบางคนแบบไม่ได้มีกล้องอย่างพวกเรามาถ่ายเองอะนี่ค่ะพี่ฮาร์ทถ่ายให้เราด้วยนะคะพี่ฮาร์ทเป็น
ครับผม
พี่ฮัทถ่ายรูปสวยมาก
ทุกอย่าง ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมพี่ฮัทเป็นคนถ่ายเองใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับใช่ครับใช่ครับ
นอกจากเป็นเจ้าของฟาร์มแล้วพี่ฮาร์ทคือทำทุกอย่างเลยเหรอคะ
ทำทุกอย่างครับ
<laughs> นี่ค่ะ
Mr. Everything
เอาจริงหลังจากแบบคลิปนี้ออกไปอะคนไม่ได้อยากมาขี่ม้านะอยากมาให้พี่พัดสอน
คน อยากสอน
คนมาหาพี่ฮัทแทน
ใช่ดูจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อ่ะเราไปเริ่มกันเลยมาจะได้ไม่เสีย
ใช่
ป่ะเริ่มยังไง
เวลา
ได้ค่ะ
ตัวม้าให้ห่างที่สุดเอนหลังแล้วเกาะหัวอานไว้แค่นี้ครับ เฮ้ยระวังเหยียบเท้าจูงมันเลย
หมดหลอดเป็นที่เรียบร้อย
เป็นไงคะ
เอาเรื่องนะ
ดีนะดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เนาะเพราะว่าเราเคยขี่ในกรุงเทพมันก็จะเป็น feeling ขี่ในแบบในคอกใช่ไหม
ใช
แต่ถ้าเกิดเห็น่จากภาพเมื่อกี้ก็คือแบบนี่รุ่นพี่ผมพี่ฮัทเนี่ยเขาพาลุยเข้าไปในป่าในดงเรียบร้อย
นะสนุกมากเลยอะ
คือพี่อยากจะบอกนะเนี่ยของจริง
เมื่อกี้คือลุยน้ำคือน้ำแบบครึ่งตัวม้าแล้วอะ
ใช่ใช่อย่างเมื่อกี้เราเข้ากันไปสักกี่นาทีได้ครับพี่
เป็นชั่วโมงนะ
ชั่วโมงกว่าครับผม
ประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ
ชั่วโมงกว่านะ
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นรอบเป็นชั่วโมงนะคะ แต่อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราได้พี่ชายที่น่ารัก
ใช่ใช่ใช่ต้องกลับมาต้องกลับมา
ใช่กลับมาสนุกมาก
เกือบจะเปลี่ยนชื่อทัวร์เป็นไอ้นี่ทุลักทุเลละ <laughs> ทำให้เป็นการส่งท้ายปีและเริ่มต้นปีใหม่ที่ perfect มากๆเลย เราคงไม่จบแค่นี้ เดี๋ยวเราอาจจะต้องแวะมาอีก
ใช่ใช่อาจจะต้องกลับมาซ้ำแน่นอนพี่อาร์ตแล้วอย่างถ้าเกิดสมมติคนเขาอยากมาขี่ที่เนี่ยแบบรายละเอียดที่นี่แบบพี่อาร์ตฝากไว้หน่อยได้ไหมว่าแบบต้องติดตามที่ไหนอะไรยังไงหรือว่าต้องต่อยังไงถ้าคนเขาอยากมาขี่เหมือนเราอะไรเงี้ยครับ
ได้เลยครับ รบกวนbooking เท่านั้นนะครับ ในเพจเราได้เลยครับSun Farm ครับผม หรือว่า IG ก็ได้ครับผม Sun Farm เหมือนกันครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนปัก Google Map มาที่เนี่ย search Sun Farm เจอเลยไหม
เจอเลยครับผม ตามมาได้เลย
แต่ว่า Booking only
Booking only ครับ
ซึ่งที่นี่เขามีทั้งขี่เล่นแล้วก็มีทั้งสอนด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ที่แบบว่ากลัวว่าจะขี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ที่นี่เขาก็มีสอนเหมือนกัน
มีหลาย route ด้วยเนาะเมื่อกี้เห็นเท่าที่เราคุยกันเห็นบอกว่าก็จะมี route ใกล้ route ไกลไปถึงภูเขาเข้าป่าเข้าดงอะไรเงี้ย
ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย
แล้วก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของคนขี่ด้วยถ้าอย่างไอไปก็จะสั้นหน่อยอย่างเงี้ยอย่างผมไปนี่ก็คือปากซอยแล้วเมื่อกี้คือแบบว่าฝนตกแบบเปียกตั้งแต่หัวยันหางอะครับแล้วแบบโอ้พี่ๆเขาลุยมากเลยต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย
ใช่เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
นะครับ ขอบคุณ มากๆเลยครับพี่ฮัทครับก็ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดี
ใช่
เป็นการเสริมสิริมงคล
ค่ะ เสริมพลังงานที่ดี เอาจริง ๆ มันคือพลังงานธรรมชาติแหละ น้องได้อยู่ในสถานที่ที่ดี แล้วก็ความเป็นที่ดี
นี่ไง
เป็น energy ที่ดี
จะได้รู้ว่ารายการมันเรียวจริงๆ
เป็นไหลลื่นแบบว่าเป็น
ไหลลื่นทำอะไรจะได้ยังไงคะ
energy ที่ดี ไหลลื่น
ราบลื่น
เป็น symbolic ว่าปีนี้จะเป็นปีที่ราบรื่น
ใช่ นะคะ อันนี้ไม่ต้องตัดเอาไปใช้เลยใช่ไหน
เออชอบอ่ะ
ๆ ก็มาโหดขนาดนี้แล้ว
อ้าวอันนี้เขาเรียกว่าพลังธรรมชาติค่ะ
ใช่ มันมีหลายกิจกรรมมาก ๆ ที่เราสามารถหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมือง
ต้อง
หรือการใช้ชีวิตที่มันอัดแน่น เพราะฉะนั้นก็คือถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนนะคะว่าไม่มีพื้นฐานเราก็มาเริ่มต้นได้
ทำได้
ลองเปิดใจ
ถูกต้องค่ะ
มันเหมือนเป็นการ ปิดต้อนรับอะไรใหม่ ๆ แบบต้นปีแบบนี้นะคะ
ใช่เลย
ถ้าใครเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นมงคลมันก็ได้แหละ เพราะเราบอกแล้วว่าม้าเป็นสัตว์มงคลชนิดหนึ่งที่คนจีนเขาก็บอกแล้วว่ามันคือการควบไปข้างหน้า
ถูกต้อง
หรือถ้าไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับแบบว่าการเสริมสิริมงคลอะไรก็คือ
ปีม้าไม่ได้คิดอะไรแบบนี้มาจอยใช่ค่ะ
มาจอยมาจอย มาจอยเพราะว่าเอาจริงการขี่ม้าอะไรแบบนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเนาะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นสิ่งที่เอาจริงต้องว่ามัน relax นะป้านะ
สำหรับวันนี้นะก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เราเอามาฝากทุกคนเนาะ
ใช
ใช่ใช่
่ค่ะแล้วก็
สำหรับปีนี้
ทริปนี้เป็นแบบว่าเป็นรูปพิเศษที่ถ่ายเฉพาะเรากับม้าข้างในก็คุ้มแล้วนะเพราะเฉพาะรูป่เรากับม้านี่ก็เลือกได้หลายมุมมากแล้ว
ใช ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
อย่าลืมให้กำลังใจเรานะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ และสำหรับใครที่อยากให้เราพาไปที่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณไป
ถูกต้องค่ะ
ใช่
แต่ตอนนี้มือไม้สั่นหมดแรง
หมดแรง
เดี๋ยวไปเติมพลังนิดนึงนะคะ
ต้องไปหาข้าวกินก่อน
เดี๋ยวแต่ว่าก่อนจะไปนี่ปีใหม่ทั้งทีเราต้องแบบว่าอวยพรคุณผู้ดูก่อน
โอเค คุณผู้ดู
ได้ค่ะ
เริ่มจากผู้อาวุโสก่อน
ผู้อาวุโส
ถ้าคุณคิดดี คุณทำในสิ่งที่ดี มันก็จะพาให้คุณไปประสบความสำเร็จในเรื่องราวดีๆ อย่างแน่นอนค่ะ
สาธุ
เฮ้ยทำไมฉันไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะ
ไม่เป็นแบบสิริมงคลของกลุ่มไง
โดนแกล้ง
นั่นแหละครับ anyway สุดท้ายก็ปีใหม่เนาะก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนขอให้ปีนี้ไม่ใจร้ายเกินไปเนาะสำหรับใครที่ตั้งใจอยากจะทำอะไรก็ขอให้สมปรารถนาอย่างที่ตั้งใจนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพไม่ว่าจะไปไหนเนี่ยก็อยากจะให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย